ปกติวันหยุดทำอะไรบ้างคำถามดีครับ ปกติวันหยุดของผม ผมจะตื่นมาแล้วผมก็จะลุยงาน ถ้าลูกยังไม่ตื่นก็จะออกกำลังกาย อ่านหนังสือ ไม่ก็ทบทวนทุกๆอย่างที่เราทำมาในวีคที่ผ่านมา แล้วก็มักจะพยายามที่จะหาแรงบันดาลใจจากสิ่งใหม่ๆที่เราเรียนรู้อยู่ อย่างในบางช่วงเนี่ยเรากำลังศึกษาเรื่องภาวะผู้นำเรื่องการสื่อสารให้ดีขึ้น เรื่องการทำคอนเทนต์ให้ดีขึ้น เรื่องการทำการตลาดให้ดีขึ้น หรือแม้แต่ในบางช่วงก็ศึกษาเรื่องการเงินนะครับ ไม่ว่าตอนนั้นผมจะสนใจ topic เรื่องไหนอยู่ ผมเหมือนกับทำงานมาจนเคยชิน แล้วแบบทำเยอะจนเรารู้แล้วว่าแบบพอมีเวลาเก็บว่างเมื่อไหร่ปั๊บเราสามารถจะ snap in เข้าสู่โหมดการทำงานได้เลยแบบ เราไม่เคยแบบแบบมานั่งแบบเอ้ยกูจะทำอะไรต่อดีว่า หรือวันนี้ฉันจะทำอะไรดีไม่มีเลยคือแบบถ้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่คือลงมือจะเขียนคอนเทนต์เอยจะอ่านหนังสือเอยจะหาความรู้เอยคือจะ snap in เข้าโหมดนั้น ตารางชีวิตของผมส่วนมากก็คือผมเป็นคนไม่เชื่อในการทำงานแค่ ห้า วัน ผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องของการมีข้อจำกัดให้กับตัวเองในกรอบเวลาการทำงาน ผมเป็นคนที่แบบเมื่อไหร่ก็ตามที่มี pocket ของเวลาที่ว่างเมื่อไหร่ที่เราเคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้ว เราดูแลลูก เราดูแลครอบครัว เราทำทุกอย่างที่เราต้องทำแล้ว เราก็จะสุดท้ายเราก็จะกลับไปหาความรู้กลับไปทำงาน กลับไปคิดเรื่องคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่เราอยากจะมาอัดเพื่อจะแชร์ข้อมูลให้กับเพื่อนๆ บางทีก็ไปย้อนคิดไปนั่งดูรูปเก่าๆ เพื่อที่จะระลึกถึงประสบการณ์ต่างๆ ที่เราได้ผ่านมา เพื่อเราจะดึงบทเรียนจากเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นมาเล่าต่อมาส่งต่อให้กับเพื่อนๆ ได้เรียนรู้ให้มากที่สุด ผมจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเชื่อในวันหยุดอะคือแบบวันหยุดสำหรับผมคือเป็นวันที่ผมยิ่งทำงานได้ยิ่งเยอะ วันหยุดของผมมันหมายความว่าแบบเวลาที่คนอื่นเขาไม่ทำงานอะผมจะมีโอกาสที่จะทำงานได้มากกว่าคนอื่น แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ผมรู้สึกว่าในยิ่งโดยเฉพาะน้องๆที่เป็นวัยเด็กเนี่ยเวลาที่เลิกเรียนเวลาที่ไม่ได้เรียนอะเป็นเวลาสำหรับพี่นะคือแบบเป็นช่วงเวลาทองคำมากๆเลย เพราะว่า you ลองคิดดูสิครับ สมมุติว่า you อายุ สิบหก หรือว่า you สิบแปด แล้วก็ตาม you อาจจะเรียน week หนึ่งเนี่ย you อาจจะเรียนแค่ ยี่สิบ ชั่วโมง แต่ you อย่าลืมนะว่าใน หนึ่ง อาทิตย์อะเรามีเวลาทั้งหมด ยี่สิบสี่ คูณ เจ็ด เรามีตั้ง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมง และหนุ่มๆ สาวๆ เนี่ยไม่น่าจะต้องนอนเยอะมากหรอกครับ เพราะว่าส่วนมากจะแรงเยอะกันอยู่แล้วนะครับ ก็ตีว่าเรานอนสัก แปด ชั่วโมงเต็มๆก็ได้ นอน ห้าสิบหก ชั่วโมง เจ็ด วันคูณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งร้อยสิบสี่ ชั่วโมงที่เรามีโอกาสที่จะทำในสิ่งที่เราต้องการจะทำลบยี่สิบ ชั่วโมงที่เราเรียน เราจะเหลือเวลาอีกตั้ง เก้าสิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย เก้าสิบสี่ ชั่วโมงต่ออาทิตย์คูณ ห้าสิบสอง อาทิตย์ มันคือ สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด ชั่วโมง คูณ สอง ปี คุณจะใกล้สู่ตัวเลขที่นักวิจัยเขาค้นพบกันว่าก่อนที่คนคนหนึ่งจะ master หรือจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านทักษะสักทักษะหนึ่งเนี่ยเนี่ยสองปีเต็มๆที่ถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะใกล้เป็นผู้เชี่ยวชาญในสายงานนั้นแล้วนะมันแปลว่าน้องๆเนี่ยคือแบบมีโอกาสที่จะทำสิ่งต่างๆที่มากมายเลยถ้าเราจัดเวลาดีๆนะโอ้โหพี่ว่าแบบน้องๆสามารถจะมีเวลาทำอะไรได้อีกเยอะ เป็นคำถามดีมากเลย จะบอกว่าในชีวิตของผมเนี่ยไม่ใช่ตลอดเวลาที่จะมีพลังบวกครับ เหมือนที่ในหนัง Spider-Man ที่บอกเนาะผมชอบ quote นี้มากเลย With great power come great responsibility เมื่อเราเป็นเจ้าของธุรกิจเมื่อเรามีสิ่งที่เรารับผิดชอบเยอะ เรามีรายได้ที่เราต้องรับผิดชอบเยอะ เรามีทีมงานที่ต้องรับผิดชอบเยอะ ภาระมันก็ตามมาด้วย ความเครียดมันก็ตามมาด้วย ปัญหาก็ตามมาด้วยเช่นกัน ดังนั้นผมไม่ได้เป็นคนที่มีพลังบวกตลอดเวลา แต่ผมค้นพบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกแย่ เราสามารถฝึกตัวเราเองที่จะออกมาจากตรงนั้นได้ โดยการเหมือนที่ผมเคยสอนในคอร์สสร้างชีวิตในแบบที่คุณรักหรือ Build the Life You Love เนี่ยผมมีสอนเทคนิค สาม เอส เนาะ S แรกก็คือเปลี่ยน state ก็คือเปลี่ยนสถานะทางกายภาพผ่านทางการเต้น เปิดเพลงที่ตัวเองชอบ แล้วก็ exercise ครับ <laughs> แล้วมันจะเปลี่ยนอารมณ์ของเราให้ดีขึ้นเอง และเมื่อหลังจากนั้นเราค่อยๆเริ่มเหมือนกับปรับความคิดเริ่มตั้งคำถามใหม่ว่าเฮ้ยเหตุการณ์เนี้ยมันจริงๆแล้วมันคอขาดบาดตายจริงหรือไม่ แล้วมันมีอะไรที่เราทำได้ไหม มันมี action อะไร มันมีการลงมือทำอะไรที่เราสามารถจะทำได้เลยทันที เพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่หดหู่ ส่วนมากแล้วอ่ะเราเอาชนะความรู้สึกแย่ๆได้โดยการลงมือทำอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นการออกกำลังกายต่อยมวย หรือแม้แต่การร้องเพลง หรือการทำอะไรบางอย่างที่เราปลดปล่อยพลังออกมา หรือแม้แต่การเขียน journal เขียนบันทึกระบายความรู้สึก ก็อย่างน้อยก็เป็นการคลายความรู้สึกนั้นออกมาไว้บนกระดาษสักแผ่นหนึ่งอันนี้ก็ช่วยได้ด้วยเช่นกันนะครับ มีมุมมองต่อโลกยังไง ผมเป็นคนไม่เถียงว่าโลกนี้มีแต่สิ่งที่แย่นะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่ต้องมีการปรับปรุง แต่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อมากว่าเราจะต้องเป็นคนที่จะเลือกที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลง Be the change you want to see in the world first ก่อนที่จะคาดหวังให้ใครเปลี่ยน เราต้องเปลี่ยนก่อน ผมเคยค้นพบว่าสุดท้ายแล้วปัญหาทุกอย่างที่มีในองค์กรของผม มีในชีวิตของผม ล้วนแต่เริ่มมาจากสิ่งที่เราทำเอง ถ้าเจ้าของธุรกิจมีมาตรฐานไม่สูงเพียงพอ มันก็จะมาทำให้ทีมงานเรามีมาตรฐานที่ไม่สูงด้วยเช่นกัน และถ้าเราประนีประนอมในเรื่องบางเรื่องที่เราไม่ควรจะประนีประนอม มันก็จะสร้างวัฒนธรรมที่ไม่ถูกต้องในองค์กรเราด้วย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องปรับปรุงแล้วก็ต้องพัฒนาอยู่อย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายอะครับในฐานะ CEO ในฐานะหัวหน้าครอบครัวอะไรก็ตามที่มันผิดพลาดเกี่ยวกับครอบครัวของเรา อะไรที่มันไม่ถูกต้องเกี่ยวกับองค์กรของเรา มันก็ไปโทษทีมไม่ได้ปะมันต้องโทษเราดิ ก็เราเป็นผู้บริหารสูงสุด การตัดสินใจมันอยู่ที่เราอะเราเป็นคนที่เราต้องเลือกเอง แล้วเราต้องแก้แล้วก็ทำก่อนนะครับ สุดท้ายแล้วผมไม่ได้ perfect ครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราไม่หยุดที่จะเรียนรู้ แล้วก็เราไม่หยุดที่จะพัฒนา เราไม่หยุดที่จะปรับปรุง และเราไม่หยุดที่จะลงมือทำผมเชื่อว่าความฝันของทุกคนอยู่ใกล้เกินที่เพื่อนๆ สามารถจะคิดได้เพียงแต่ว่าหลาย ๆ ครั้งเราลงมือทำแล้วมันอาจจะยังไม่เห็นผลลัพธ์วันนี้ ผมเองก็เป็นคนใจร้อนเหมือนกัน บางทีเราทำคลิปบางอันเราแบบตั้งใจทำมากแต่แบบมันแป๊กอย่างเงี้ยมันก็แบบ fail นะ แต่แบบลงมือทำต่อก็ปรับปรุงพัฒนาเรียนรู้แล้วก็ไปหาว่าเออจะทำยังไงให้มันดีขึ้นเราก็ปรึกษาถามเพื่อนถามคนที่เขาทำเก่งกว่าเราว่าจะทำไงให้มันดีกว่านี้ได้บ้าง ก็ค่อยๆถามค่อยๆหาทางแล้วก็ค่อยศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆเราก็เชื่อว่าวันหนึ่งจะมีคนที่จะเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำแล้ววันหนึ่งมันอาจจะไปเร็วกว่าที่เราคิดไว้ก็ได้ ก็สุดท้ายขึ้นอยู่กับว่าเรามาเช็คใจของเราอะว่าเราทำเพราะเราอยากได้เงินเราทำเพราะเราอยากได้ชื่อเสียง แล้วถ้าจิตใจของเราเรา มั่นใจว่าเราทำเพราะเราอยากจะช่วยสังคมไทยเราอยากจะช่วยคนจริงๆอ่ะมันยังไงก็ตามมันก็ไม่มีใครมาทำให้เราเขวได้จากเป้าหมายอะครับเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใน episode หน้านะครับบ๊ายบาย